ผู้คนน้อยจริงๆล่ะครับ ในพื้นที่ ใจกลางเมืองหลวง นี่เดินออกกำลังกายครับ เดินอยู่ใน กอกเพชร ซอยมหาลัยศิลปากรแล้วครับ ไม่มีผู้มีคนเลยแล้วครับ เงียบ ว่าจะเดิน ทะลุซอยนี้ เพื่อจะ ไปเดินวน ที่ท้องสนามหลวงโอ้ เดินเยอะๆชักหอบอ่ะเนี่ย เดินอยู่ประมาณสัก4 กิโลได้นะครับ เดี๋ยวจะไปเดินสนามหลวงสัก2 รอบ แล้วก็กลับ เคหสถานนะครับ ไม่มีผู้คนเลยครับเนี่ย มีมอเตอร์ไซค์มาแล้วคันหนึ่ง ประตูก็ปิด เงียบ ไอ้นี่ประตูรปภ.ศิลปากรนะครับ คนทำชาจะลงเม็ด
น้าไปไหนครับเดี๋ยวผมไปส่ง
<laughs> เดินออกกำลังกายสนามหลวง
อ๋อ
<laughs> ขอบใจมากครับ <laughs> ไปเดินออกกำลังกายสนามหลวงครับผม <laughs> มอไซค์ก็จะไปส่ง <laughs> พอดีนัดพวกก็จะเดินสัก2 รอบ <laughs> เดินสัก2 รอบ หลังจากฉีดแล้วต้องเดินซะหน่อย <laughs> ขอบใจมากนะครับ มันมีทางเข้าป่ะอ๋อมีทางเข้าครับ อ๋อนี่ เป็นวังนะครับ เนี่ยวัง สำนักราชวังครับ เดิน แม่เมื่อกี้มอสายใจดีจะมาส่ง ไอเราก็จะออกกำลังกาย เนี่ยครับ ทางไปวัดพระแก้ว WAT PHRA พระ KAE W แก้ว ทางเข้า คนเดินเยอะ ก็มีคนวิ่งอยู่นะครับ มีคนวิ่งอยู่ ครับ <laughs> กี้ว่าจะเดินเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์มันบอกจะ ไอ้มอเตอร์ไซค์มันถามว่าไปไหนจะบอกเดินออกกำลังกาย มอเตอร์ไซค์บอกจะไปส่ง
เดี๋ยวผมวิ่งมานะ
<laughs> ครับผม ครับ ก็มีคนออกกำลังกายนะครับ
โอ้บางทีพวกมากันสองคนพวก
เราก็เดินรอบในสยามได้ครับ ไม่มีไม้กันสั่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซื้อไม้กันสั่น ไม่มีไม้กันสั่นมีมอเตอร์ไซค์ เดินรอบในดีกว่านะ ฝนลงเม็ดนะครับ มีขนลงเม็ด นิดนิด เก็บโทรศัพท์ก่อนแล้วครับขนลงเม็ดแล้ว ละครับละครับ คนไม่มีเลย ข้างหลังก็ไม่มี มีคนน้อยมาก นี่ด้านหน้าก็ไม่มี ไม่ใช่ห่าง2 เมตรก็ห่างเป็นกิโล <laughs> ครับครับ